สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้มาด้อมๆมองๆจอบๆซองๆอยู่แถวนี้ <laughs> แถวหน้าเจ้าของนี่ละจ้ะ มาพิจารณาต้นอันนี้ ว่าต้นอีหยังน้อก็เลยถ่ายรูปไปถามอาจารย์เสน่ห์เนาะจ้ะ เพิ่นก็บอกว่าเป็นต้นกำลังเสือโคร่งเด้น้องเพิ่นว่า มันก็หายากแน่เด้ ให้เก็บเมล็ดมาให้อ้ายแน่เพิ่นว่า ก็เลยจะเก็บไปให้เพิ่นเด้อจ้ะ กำลังเสือโคร่งนี่ คือต้นคือชื่อเพิ่นจ้ะ กำลังเสือโคร่ง คือเคยได้ยินตรงที่ไสนอ ร้านอันนั้นเนาะ ร้านขายเหล้าดองยาสมัยโบราณนั่นนะจ้ะ เคยเห็นเพิ่นเขียนชื่อไว้เนาะจ้ะ <laughs> เพิ่นว่าเอามาดองเหล้ากินบ่ ที่จั่งใด นี่เครือของเพิ่นจ้ะ เพิ่นเป็นไม้เถาแล้วก็เป็นเครือเลื้อย ถ้ามีที่ให้เพิ่นเกาะเพิ่นก็จะเลื้อยขึ้นไปตามต้นไม้ใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง ก็เลยจะมาเว้าถึงสรรพคุณของเพิ่นให้ฟังเนาะจ้ะ ได้ยินแต่ผู้เฒ่าโบราณโบราณหรือว่าสมัยก่อนเห็นเพิ่นขายอยู่นำร้านเหล้าดองยานี่ล่ะจ้ะ ก็บ่เคยเห็นของจริงจักเทื่อเพิ่งมาเห็นมื้อนี้ ก็ตื่นเต้นจ้ะพี่น้อง เพิ่นว่าใช้เป็นยาบำรุงกำลังได้อย่างดี เอาแก่นเพิ่นเนาะจ้ะ ลำต้นของเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นเป็นเครือมาตัดเป็นท่อนเป็นท่อน ช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงกำลัง บำรุงธาตุ บำรุงโลหิต แก้กระษัย แก้โลหิตเป็นพิษในการคลอดบุตร เพิ่นว่า แก้บาดทะยัก ปากมดลูก แล้วก็แก้สันนิบาต ช่วยรักษาอาการปอดพิการ แก้พิษซางตานขโมย เพิ่นว่าแก้ดับพิษไข้ แก้ไอ ใช้เป็นยาถ่ายสำหรับเด็กน้อยนำเด้อจ้ะ แล้วก็ซ่อยขับพยาธิในท้อง ซ่อยแก้เถาดานในท้อง ซ่อยแก้ริดสีดวงในลำไส้ นี่จ้ะหน่วยของเพิ่น จะเก็บเมล็ดไปฝากอ้ายเสน่ห์เด้อจ้ะ เดี๋ยวจะเก็บไปตากไว้ให้มันแห้ง เดี๋ยวจะส่งไปให้อ้ายเพิ่นปลูกเนาะ เพิ่นก็อยากได้พันธุ์ สิ่งใดที่ว่าเป็นสมุนไพร เพิ่นก็อยากจะอนุรักษ์รักษาไว้ สำหรับต้นนี้มันมีอยู่นาของเฮาเองเด้อจ้ะ ก็เลยจะบ่ถางเนาะจ้ะ ก็จะปล่อยไว้นี่ล่ะจ้ะ จะเก็บไปให้พี่เสน่ห์ดู เอาไปปลูกมันสิขึ้นบ่จ้ะ อันนี้เพิ่นมาพ้อนี่เพิ่งเคยเห็นเป็นปีแรกเนาะจ้ะ เพิ่นจะยังเป็นต้นบ่ใหญ่ เถาบ่ใหญ่ปานใด เลื้อยขึ้นไปจ้ะ นอกจากนั้นไอ้ใบของเพิ่นก็ยังใช้แก้อัมพาต รักษาโรคผิวหนัง แก้เส้นเอ็นพิการ ใช้ทั้งเปลือกต้น ทั้งแก่น ทั้งใบเพิ่นจ้ะ แก้เหน็บชา ซ่อยอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดเส้นปวดเอ็นเฮานี่ล่ะจ้ะ ก็ซ่อยบรรเทาได้จ้ะพี่น้อง แต่ถ้าพี่น้องจะใช้สำหรับคนที่เป็นโรคต่างๆ ก็ต้องศึกษาให้อย่างดี เป็นอย่างดีเด้อจ้ะ ปรึกษาแพทย์แผนไทย แผนโบราณ เภสัชกร หมอยาประจำหมู่บ้านหมู่นั้นล่ะจ้ะ เพราะว่าสมุนไพรทุกชนิดก็บ่แม่นว่าจะถูกกับทุกคนเนาะค่ะ ก็ต้องศึกษาซะก่อนว่าจะถูกกับร่างกาย บางคนก็กินไปแล้วก็ดี บางคนก็บ่ดีเนาะจ้ะ เพราะฉะนั้นก็ควรพิจารณา ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพียงทางช่องก็นำเนื้อหาสาระดีๆ มา เพื่อให้พี่น้องได้เห็นว่าสมุนไพรโบราณของเฮานี่ก็ยังมีหลงเหลืออยู่จ้ะ ก็มีสิ่งใดก็จะนำมาเสนอพี่น้องเป็นประจำล่ะค่ะ สำหรับทางช่องเนาะจ้ะ สรรหาแต่สิ่งดีๆ มาฝากพี่ฝากน้อง ถ้ามักถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้กับช่อง Nan Ubon แหน่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้องจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ